บอกคูโบต้าตัวนี้ฮะ 2,000 กว่าบาทนะฮะ ไม่ธรรมดานะเฉพาะบอร์ดเนี่ยผมว่าเหล็กเยอะนะ ใช้เหล็กแบบไม่กลัวเปลืองเหล็กเลย สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับพรรธน์พลคนรากหญ้า ช่องดีมีสาระมีความรู้ เป็นทางเลือกของเกษตรกรในเรื่องของรถไถดัดแปลงนะฮะท่านผู้ชม คลิปนี้ผมอยู่ที่บ้านหาดเคล็ดอำเภอภูเพียงจังหวัดน่านนะครับ ผมจะพาท่านผู้ชมไปชมรถไถดัดแปลงคันนี้เป็นรถไถดัดแปลงคันที่ผมดูแล้วครั้งแรกนะครับ ก็รู้สึกว่าเข้าตากรรมการนะฮะเข้าตากรรมการรถไถคันนี้เป็นคันแรกของช่างนะฮะช่างทางเหนือเขาเรียกสลานะสลาทูลนะพอดีเมื่อวานนี้ผมจะไปหาสลาทูลที่บ้านแล้ว ก็เลยให้ทางพี่มน ติดต่อให้ปรากฏว่ารถคันที่สลาทูลทำไว้นั้นขายฮะท่านผู้ชม ขายไปไหน ขายไปไหนขายมาที่บ้านหาดเคล็ดเนี่ยฮะผมก็เลยต้องตามมาที่บ้านหาดเคล็ดนะ เพราะว่าพรรธน์พลคนรากหญ้าสายลุยอยู่ตรงไหนถ้ารู้ลุยไปนะฮะลุยไป <laughs> มากับสิริพาผมหลงอีกแล้วครับวันนี้หลงเข้าไปในซอยเล็กๆให้ผมเลี้ยวผมก็ต้องเลี้ยวนะไม่เป็นไรสิริก็คือสิริเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปชมรถไถดัดแปลงของสลาทูลกันนะว่ารถไถสลาทูลที่ผมบอกว่าเข้าตากรรมการนั้นจะเข้าตา FC หลายๆท่านหรือไม่นะฮะแต่ก่อนอื่นอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับถ้าคิดว่าคลิปที่ผมนำเสนอนี้เป็นประโยชน์เป็นมีสาระให้กับ พี่น้องเกษตรกรช่วยกดไลค์กดแชร์ให้กับพรรธน์พลคนรากหญ้าด้วยเดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันครับไป
One, two, three, come on!
นี่ครับท่านผู้ชมครับ นี่คือรถไถดัดแปลงของสลาทูลหรือว่าช่างทูลนะฮะ คันแรกนะฮะคันแรกนี้ ผมมาเห็นแล้วผมบอกว่า รู้สึกว่าเข้าตากรรมการเลยนะท่านผู้ชมนี่เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปชม ในตัวรถใกล้ๆเลยนะครับว่ารูปทรงแบบนี้ การทำแบบนี้จะเป็นเหมือนรถใครแล้วก็ใช้วัสดุอุปกรณ์ที่เป็นแบบไหนราคาเท่าไหร่นะฮะรถคันนี้เดี๋ยวไปดูกันใกล้ๆนะฮะพอดีสลาทูลไม่อยู่นะ <laughs> คือ สลาทูลขายออกมาแล้วนะฮะสลาทูลขายออกมาแล้วคันนี้ก็อยู่รถกับลูกค้าของสลาทูลนะ ที่ผมจะพาท่านผู้ชมไปชมกันนะ สไตล์ของสลาทูลก็คือรถคันนี้ก็เดิมน่าจะเป็นโครงทะเลทองนะครับ เขียนว่าอะไร โอ้ไม่ใช่ฮะเป็นโครงบิ๊กจิ๋วครับเพื่อน บิ๊กจิ๋ว2เกียร์เดินหน้า1เกียร์ถอยหลัง ในรูปแบบของการ ติดตั้งรูเหล็กฮะ เหล็กนี้ใช้เหล็กหนา เนี่ย6 มิล กระบอกไฮดรอลิก 30 เซน ระยะชัก 30 เซนนะฮะตัวหลัง 3 ตัน แล้วก็สายไฮดรอลิกน่าจะเป็นสาย 2 ชั้นนะเบอร์เลยเนาะ สาย 2 ชั้นเลย เบอร์ละ959 050อะไรแต่มันหนาฮะหนา บอกได้เลยว่าหนา แฮนด์วาล์วนี่น่าจะเป็นของกัญญาพัฒน์หรือเปล่า อ๋อใช่เป็นของกัญญาพัฒน์นะฮะ แฮนด์วาล์ว2ตัว แฮนด์วาล์ว2แกนฮะ นี่ระบบ เบรกอันนี้ระบบคันเร่ง อันนี้เป็นระบบเบรกลูกเตะอยู่ในตัวเดียวกันแล้วเนี่ย สายพาน150 นิ้วนะฮะถือว่ายาวนะครับรถคันนี้ สายพานถือว่ายาว อันนี้เครื่องนี้รู้สึกจะขยับไปหน้าเยอะไปหน่อย มันเลยทำให้สายพานยาวนะฮะ แต่ก็พอดีนะเพราะว่า หนักหน้ามันก็จะดีเวลาเราดันข้อเดียวมันก็คือเวลาเราดันน้ำหนักมันจะดีนะฮะ พวงมาลัยก็ติดตั้งได้ดีฮะ เหล็กนี่แข็งแรงนะผมบอกเลยนะผมจะติดใจเหล็กนะเหล็กหนานะครับเนี่ยแล้วมันไม่ใช่เหล็กธรรมดานะผมดูแล้วน่าจะเป็น เหล็กอะไรที่ เป็นผมก็พูดไม่ถูกเนาะ แต่รู้อะรู้มีความรู้สึกว่าเหล็กแล้วเนี่ยหนา เหล็กในรถคันนี้หนาครับ แล้วก็ไม่ใช่เหล็กธรรมดาน่าจะเป็นเหล็กกล้าอะไรสักอย่างเนี่ย เบาะนี้ก็โอเคเลยฮะเบาะคูโบต้าของแท้เลยนะ โอ้โห ไอตัวนี้เหล็กไอเบาะตัวนี้น่าจะประมาณ 2,000 กว่าบาทนะ เนี่ยเบาะคูโบต้าตัวนี้ฮะ 2,000 กว่าบาทนะฮะ ไม่ธรรมดานะเฉพาะเบาะเนี่ยผมว่า 2,000 กว่าบาทแน่นอนเพราะว่าถ้า1,000 กว่าบาทนี่จะเป็นแบบเย็บนะอันนี้ไม่เบาะไม่ได้เย็บเลยฮะ ถือว่าคุ้มละนี่มีสปริงด้วยฮะสปริงโชคสปริงด้วยอันนี้ช่วยเลี้ยวซ้าย ช่วยเลี้ยวขวาก็โอเคนะผมว่าโอเคนะเพราะว่า รถคันนี้อ๋อใช่ใช้เท้าเหยียบนะ ใช้เท้าเหยียบ เครื่องก็เป็นเครื่อง ET 110อันนี้ก็แน่นหนาเนี่ยแน่นหนานะท่านผู้ชม คันชักคันส่ง คันชักก็โอ้โหนี่ก็เป็นเหล็กเหลี่ยมนะนี่ก็เป็นเหล็กคล้ายๆเหล็ก เหล็กแสลงหรือว่าเหล็ก เหล็กดัดเหล็กเนาะเหล็กดัดเหล็กอีกทีนึง ไอ้ตัวนี้น่าจะ อันนี้นิดนึงนะ <laughs> อนาคตน่าจะเปลี่ยนได้ <laughs> ตัวนี้ งอตัวนี้ เป็นคันชักคันส่ง แล้ว ตัวคานใบมีดด้านหน้านี่ก็โอเคเลยฮะผ่าน ใช้เหล็กหนาเหล็กเหลี่ยมกล่องเหลี่ยมฮะ เหล็กหนา การติดตั้งใบมีดด้านหน้าก็ อยู่ระหว่าง ล่างนิดนึงโอเคเลยฮะ ถือว่าใช้ได้เลยผ่าน มาดูผานหลังนะท่านผู้ชมนี่ ผานหลังนี่ก็ เป็นระบบน่า จะขยับได้เนาะตัวนี้ผมเห็น ขยับปัดซ้ายได้หรือเปล่า อ๋อไม่ได้ครับท่านผู้ชมแต่ว่าสามารถที่จะถอดสลักตัวนี้แล้วก็เอาเทรลเลอร์มาลากต่อลากพ่วงได้ อ๋อ น่าจะปัดซ้ายได้ครับท่านผู้ชมนี่คันนี้ ถอดสลักตัวนี้ออก แล้วก็ย้ายมาเสียบตรงนี้นะฮะนี่ ปัดซ้ายได้นะครับนี่ <laughs> นะถอดสลักตัวนี้ออกแล้วก็เอาย้ายมาใส่รูนี้ก็สามารถที่จะปัดซ้ายได้นิดนึงนะฮะ แต่ว่าตัว กระบอกไฮดรอลิกตัวหลังนี้นะเพื่อนๆ เป็นการเชื่อมที่ น่าจะมาแก้ไขที่หลังนะผมว่านะ ตัวนี้น่าจะมาแก้ไขที่หลัง ใช้เหล็ก หุ่นน่าจะเป็นสีหุ่นนะฮะ แล้วก็กลับตัวนี้ขึ้นบน <laughs> อันนี้ข้างล่างนะ <laughs> แล้วก็เหล็กแขนตัวนี้ก็แข็งแรงฮะเป็นเหล็กแบบนี้เลยเหล็กสีราง3 นิ้วฮะ สงสัยที่บ้านช่างทูนี่สงสัยเหล็กเยอะนะ ใช้เหล็กแบบไม่กลัวเปลืองเหล็กเลย <laughs> เฉพาะเหล็กนี่ผมว่าถ้าเกิดช่างกิโลขายนี่
กิโลขายน่าจะได้เยอะ
น่าจะได้หลายพันเลยนั่นแหละเฉพาะเหล็กนี่ผมว่านะ โอ้โหท่านผู้ชมรู้ไหมครับว่ารถคันนี้ เสียเขาซื้อมาเท่าไหร่ <laughs> ผมคำนวณดูแล้วโอ้โหซื้อมาได้คุ้มได้ถูกมากเลยฮะท่านผู้ชมนี่ สุดยอดจริงๆ เนี่ยท่านผู้ชมฮะ ดูรูปทรงแล้วคิดว่า น่าจะถูกอกถูกใจหลายๆคนนะ FC ทางฝั่ง จังหวัดน่านนะฮะถ้าชมคลิปนี้นะฮะถ้าอยากจะได้นะฮะ เห็นฝีมือของช่างทูลแล้วนะฮะถ้าอยากได้เดี๋ยวโทรติดต่อช่างทูลได้เลยนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวผมจะทิ้งหมายเลขโทรศัพท์ไว้หน้าจอหน้าคลิปนะฮะว่า หมายเลขของช่างทูลถ้าท่านใดที่ชมคลิปนี้อยู่นะฮะแล้ว ดูแล้วโอ้ถูกอกถูกใจเหล็กก็เด็กหนานะราคาก็จับต้องได้เนี่ยติดต่อช่างทูลได้เลยนะฮะตามหมายเลขโทรศัพท์ที่ผมวางไว้หน้าจอในขณะนี้นะฮะ นี่ดูหลังคานะฮะ หลังคาดูแค่เหล็กหลังคาก็รู้ <laughs> ยาวด้วยอ่ะ อย่างแบบไม่ต้องกลัวทั้งฝนทั้งฟ้าฝนแดดอะไรไม่ต้องกลัว แล้ว วิธีการเอามาตั้งตรง ตัวค้ำตั้งได้แบบ สุดยอดและเท่มากเลยนะ ก็คือไม่บังข้างหน้าด้วย
ใช่
ไม่บังข้างหน้า อย่างเจ้าอื่นไม่เจ้าอื่นหรอกรถผมนี่เลย <laughs> รถผมตั้งตรงนี้บัง <laughs> ไหนจะบังกระจกแล้วตุ๊กตาด้วยแต่นี้วางไว้ข้างๆเวลาเราขึ้นถือโอกาสจับนี้ขึ้นได้สะดวกได้อีกนะจะว่าไม่เกะกะไม่เกะกะนะเพื่อนนะ โอเคนะผมว่ามันลงตัวมากเลยอะนะโอ้สุดยอด ก็เห็นรถมาหลายคันก็หลายๆคันก็แตกต่างกันไปนะเพื่อนๆนะ เนี่ยดูคันเร่งอ่ะไม่ต้องคิดเลยมากครับแค่เหล็กคันเร่งเนี่ยครับเป็นเหล็กเหลี่ยม <laughs> เหล็กแข็งด้วยเนี่ยโอ้โหสลาทูนนี่สุดยอดจริงๆเลย แต่ตอนนี้ก็ กระทะยากระทะนี่เป็นกระทะหนีบอยู่นะถ้า เจ้าของใหม่ก็คิดว่าจะเปลี่ยนอยู่นะฮะแนะนำให้เปลี่ยนเป็นกระทะ ปิกอัพธรรมดาฮะขอบ16ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะ ทดสอบดูนะครับว่าการทำงานของรถคันนี้เนี่ยที่ซื้อมาในราคา 43,000 เนี่ยจะคุ้มทุนมากน้อยแค่ไหนนะแต่ผมบอกก็ได้เลยว่าคุ้มแน่นอนเฉพาะเหล็กนี่ก็เลยน่าจะหลายพันละ <laughs> เดี๋ยวไปดูการทำงานนะครับท่านผู้ชม มาได้นี่คำเกียร์อยู่ ว่างอ่ะ
ข้อดีของ จับ
<laughs> เอาไปจับด้วย นี่ลูกค้าซื้อมาเพื่อที่จะมาไว้ในสวนนะฮะ ไม่ได้มาไว้ไถนา ก็เลยจะให้ไถโชว์สักหน่อยก็ไม่น่าจะมีพื้นที่ไถนะ นี่ดันก่อไม้เลยก่อนเลย ดันก่อไม้ ต้อมก่อไม้เลย
น้ำมันได้จะหมด
เออ น้ำมันหมดกะ หมด โอเคครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม อย่าลืมฝากกดไลค์ กดติดตามให้กับพรรธน์พล คนรากหญ้าด้วยนะครับ ถ้าคิดว่าคลิปนี้ คลิปที่พรรธน์พลนำเสนอเป็นประโยชน์ต่อท่านนะฮะ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตามด้วย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้พรรธน์พล คนรากหญ้า สวัสดีครับ